กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของ Top Biz Insight ครับคุณผู้ชมครับก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปสุพรรณบุรี
ค่ะ
ไปพบกับสี่ตลาดซึ่งมีทั้งตลาดศิลปะตลาดไม้ประดับตลาดวินเทจและตลาดพระเครื่องเนี่ยผมพาคุณผู้ชมมาพบกับข่าวดีก่อนคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและก็เป็นประธานกรรมการของธกสด้วยนะครับก็ออกมาบอกว่าณขณะนี้เนี่ยธกสเขาได้ประชุมคณะกรรมการธกสเป็นวาระพิเศษเพื่อให้ความเห็นชอบกรอบแนวทางการดำเนินงานและอนุมัติวงเงินงบประมาณในการช่วยเหลือแก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำหรือว่าพูดง่ายๆก็คือวงเงินงบประมาณประกันรายได้สินค้าเกษตรนั่นเองนะครับจำนวนรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบสี่ล้านเจ็ดแสนหกหมื่นบาท โดยที่แบ่งออกมาเป็นโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า เพิ่มเติม เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบเก้า ล้านนะครับซึ่งมีเกษตรกรได้รับประโยชน์ สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่น ครัวเรือนและเขาจะตรวจสอบข้อมูลของเกษตรกรและดำเนินการโอนเงินบัญชีเข้าบัญชีโดยตรงคือวันที่ เก้าถึงสิบสาม ธันวาคม
ค่ะ
อีกหนึ่งข่าวดีก็คือโครงการสนับสนุนอ๋อโทษนะฮะอันนี้คือเงินประกันที่จะไปให้กับ
ค่ะ
ชาวนา
เกษตรกรค่ะ
ไหนๆแล้วก็มีเงินประกันที่จะไปให้กับชาวสวนยางด้วยเขาก็อนุมัติวงเงินงบประมาณไปอีก เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทไปด้วยเลยเป้าหมายเกษตรกร หนึ่งล้านแปดแสนล้านรายแล้วก็พื้นที่สวนยาง สิบเก้า ล้านไร่ ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอันนี้เขามีเจตนาที่จะไม่ให้คุณเนี่ยขายข้าวออกมา
ค่ะ
ให้คุณเก็บข้าวเอาไว้ก่อน
อืม
เพื่อที่จะได้รักษาราคาข้าวในตลาดให้สูงเอาไว้
ค่ะ
ตรงนี้นี่แหละเขาก็จะมีเรื่องของการช่วยเหลือในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อครัวเรือนวงเงินงบประมาณนะครับ ห้าหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดสี่ ล้านบาทเป้าหมายเกษตรกร สี่ล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น ครัวเรือนและจะเริ่มโอนเงินเข้าบัญชี สิบสามถึงสิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับอ่านะ
ค่ะ อันนี้ดิฉันเสริมให้นิดนึงตรง
ครับ
เกษตรกรชาวสวนยางที่รอรับเงินอยู่เนี่ยนะคะจะเริ่มโอนวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ
โอ้ขอบคุณเลยครับเกษตรกรตอนนี้ยิ้มอย่างเดียวเลยโอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
้
มาที่สุพรรณบุรีกันบ้างนี่จะพาไปสี่ตลาดเลยนะคะท่านผู้ชมคะสี่ตลาดที่เมืองสุพรรณเนี่ยก็มีทั้งตลาดศิลปะ ตลาดไม้ประดับตลาดวินเทจและตลาดพระเครื่องพูดจริงๆแล้วสุพรรณก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพนักนะคุณวรเทพ
ฮะ
เราเองก็สามารถขับรถไปได้ไม่ไกลเลยนะคะล่าสุดเนี่ยค่ะคุณผู้ฟังที่ Banana Art Market and Vintage นะคะสวนกล้วยสุพรรณบุรีอยู่หลังวัดป่าเลไลวรวิหารที่จังหวัดสุพรรณเนี่ยนะคะก็เป็นมีศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้สุพรรณบุรีท่านผู้ว่าเนี่ยเพิ่งจะไปเปิดงานวันเดียวเที่ยวสี่ตลาดค่ะอย่างที่บอกไปนะคะมีตลาดศิลปะตลาดไม้ประดับตลาดวินเทจและตลาดพระเครื่องนะคะจัดโดยศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้สุพรรณบุรีร่วมกับวิทยาลัยช่างศิลป์สุพรรณบุรีนะคะแล้วก็มีสวนกล้วยช่วยชาวบ้านเขายังจะทำเป็นการสร้างงานสร้างรายได้กับชุมชนใครอยากไปก็เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะก็มีการจัดกิจกรรมฟื้นฟูการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจด้วยนะคะสุพรรณบุรีนี่ก็มีคำขวัญนะคะคุณคุณประเทศท่านผู้ชม
ฮะ
เมืองยุทธหัตถีวรรณคดีขึ้นชื่อเลื่องลือพระเครื่องรุ่งเรืองเกษตรกรรมสูงล้ำประวัติศาสตร์แหล่งปราชญ์ศิลปินภาษาถิ่นชวนฟังอันนี้ก็เป็นคำขวัญของเขานะคะคุณผู้ฟังส่วนในงานนี่ก็อย่างที่บอกไปล่ะตลาดต่างๆนี่ก็จะมีทั้งศิลปะใครชอบต้นไม้ก็ไปต้นไม้ใครชอบของเก่าของคลาสสิกไปตลาด้วินเทจส่วนพระเครื่องนี่เขาก็มีตลาดเหมือนกันพระเครื่องนี่ต้องบอกว่าคนชอบเยอะนะคนสนใจเยอะ
โอ โอ้เขามีตลาดของเขานะคนที่อยู่ในวงการนี้อ่าถ้าพร้อมนะครับเสาร์อาทิตย์ไปได้เลยตั้งแต่เที่ยงจนถึงสองทุ่มนะครับ
ใช่ ค่ะ
วันเดียวเที่ยวสี่ตลาดตลาดศิลปะตลาดไม้ประดับตลาดวินเทจและตลาดพระเครื่องนี่สุพรรณบุรีนะเอาอีกที่หนึ่งไหมเอาอีกสักที่ไหมเราเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวไทยกันด้วย
ค่ะ ไปไป ไปเหนือหน่อยไหมอ่า
อ่าไปที่พิษณุโลกนะครับเอ่อตอนนี้อากาศกำลังหนาวเย็นที่ผ่านมาเราอยู่กรุงเทพมหานครเราก็ว่าหนาวเย็นๆแล้วนะฮะถ้าไปพิษณุโลกช่วงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งยอดเขาหินปูนที่มีชื่อเสียงว่ากุ้ยหลินเมืองไทยเนี่ยอุณหภูมิกลางคืนเหลือเท่าไหร่รู้ไหมคุณสลินา
พิษณุโลก ค่ะ เท่าไหร่คะ
สิบสามถึงสิบห้า องศาเอง
โอ้โหอย่าเยือกมากเลยนะคะสิบสามองศาเนี่ย
โอ้น่าสนใจมากเลยนะ ที่ภูเขาหินปูนล่องเรือตาหมื่นนะครับอยู่ที่บ้านมงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกกำลังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณสลินาเป็นสายลุยนะ
สายปีนป่าย
สายปีน <laughs> ต้องไปปีนด้วยนะสายลุยปีนเขานะครับนักท่องเที่ยวจะไปจองปีนเขาทุกวันถึงแม้ว่าเขาจะรับได้ไม่เกินห้าสิบคนต่อวันก็ตามแต่คนที่ไม่ได้ปีนเขาก็ไปเที่ยวเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออช่วงหยุดยาวสามวันนี้เขาบอกว่าไปกันกระหึ่มกลุ่มนายพรานกับกลุ่มชาวบ้านนี่มีรายได้จากการบริการและดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวด้วยนะครับก็เขาไปจับจองพักค้างคืนบนยอดเขาหินปูนล่องเรือตามหมื่นชมดาวแล้วก็สัมผัสอากาศหนาวเย็นนะ
อืม แหมแค่นึกภาพก็อยากไปนะเขาบอกว่าในพลานที่มีกันยี่สิบห้าคนเนี่ยเขาทำแคร่ไม้ไผ่ไว้นะคะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไปนอนหลับพักผ่อน คือลองคิดสภาพว่าเรานอนบนแคร่นะ
อันนี้นี่นี่อย่างนี้หรือเปล่าดูดีนะโอ
เออ ใช่ใช่ค่ะ
้ นะ
โอ้สวยมากๆนะคะท่านผู้ชมโซนยอดเขานี่ก็สามารถไปเช็คอินถ่ายภาพนะเขาบอกว่าโซนยอดเขาหนอแรดไว้ได้อินกับบรรยากาศใครอยากจะไปนอนเปลก็จะมีโซนยอดเขานั่นแหละที่สามารถไปได้ห้องน้ำก็มีห้องน้ำชั่วคราวไว้บริการนักท่องเที่ยวและที่สำคัญในช่วงอากาศหนาวเย็นเนี่ยนะคะนี่เอ่อมีนักท่องเที่ยวเนี่ยที่ติดต่อขึ้นมาเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยมาค้างอยู่บนยอดเขาคืออยากจะมานอนมาเก็บบรรยากาศกันแล้วช่างภาพที่เขาชอบถ่ายรูป
โอ้ ฮะ ครับ ครับ อ่า
ก็มาเก็บภาพสวยๆกันไว้ด้วยนะคะ
สวยดีอ่ะผมไม่เคยเห็นเลยนะและที่สำคัญที่สุดนะครับคุณผู้ชม ใครที่กังวลเรื่องของอาหารการกิน
ค่ะ
ไม่ต้องกังวลครับเขาบอกว่านายพรานที่เขาดูแลคุณเนี่ยที่เขาทำแคร่ให้คุณไว้ชมวงชมวิวอ่ะ
ค่ะ เขาก็จะทำอาหารให้ด้วย
เขาจะเอาอาหารพื้นบ้านขึ้นไปให้คุณรับประทานบนยอดเขาจะได้บรรยากาศอาหารหลักร้อยวิวหลักล้านกันเลยทีเดียวนะอ่าเขาก็ถือว่านี่คืออันซีนแห่งใหม่ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ใครสนใจก็ไปได้เลยบอกชื่อกันอีกครั้งหนึ่งว่าภูเขาหินปูนล่องเรือตาหมื่นอยู่ที่ตำบลบ้านมุงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่านะเอาละครับนี่